สวัสดีค่ะหมอศรนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าโรงพยาบาลดิอาทนะคะ โรงพยาบาลใหม่ของเราเนี่ยจะสวยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้หมอจะพาไปทัวร์กันค่ะ โรงพยาบาลดิอาทของเรานะคะ ก็ตั้งอยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิตเลยค่ะ เลยสนามบินดอนเมืองมานิดเดียวสะดวกมากๆ แล้วตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณโถงรับรองนะคะ ที่ให้คนไข้เนี่ยมานั่งรอระหว่างรอแพทย์ consult ค่ะ ตรงนี้สวยมากเก้าอี้สีแดง ถ่ายรูปสวยมากเช็คอินได้เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณห้อง consult ห้อง consult เราก็สะดวกสบายเนาะแล้วก็สะอาดสว่างมากเลย แล้วที่โต๊ะตรวจตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่เวลาคนไข้มาปรึกษาเนี่ยหมอก็จะให้คำปรึกษาตรงนี้ค่ะ แล้วก็หลังผ่าตัดเวลามา follow up ก็จะมาพบแพทย์ตรงนี้เหมือนกัน ก่อนผ่าตัดนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เราเอาไว้ตรวจเช็คสุขภาพร่างกายนะคะ รวมถึงเครื่อง ทรี ดี สแกนที่เอาไว้วัดมวลไขมันให้คนไข้ตัดหนังหน้าท้องด้วยค่ะ หลังผ่าก็จะมีบริเวณนี้เป็นห้องหัตถการนะคะ เอาไว้เวลาทำแผลฉายแสงลดบวมต่างๆนะคะ มีน้องพยาบาลที่น่ารักน่ารักคอยบริการอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชั้น ห้า นะคะ ตอนนี้ก็เป็นโซนของผู้ป่วยในค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องพักกันว่าสวยขนาดไหน คนไข้ที่มาทำหัตถการตัดหนังหน้าท้องนะคะ หลังจากผ่าตัดก็จะได้ admit อยู่ที่โรงพยาบาล สอง คืนค่ะ และนี่ก็คือห้องพักฟื้นนี่เองค่ะ เตียงของเราเนี่ยก็สามารถปรับระดับได้ค่ะ เหมาะมากเลยสำหรับเคสที่ทำการตัดหนังหน้าท้องนะคะ ช่วย support เราให้เราแบบนอนสบายขึ้น และตรงนี้นะคะคือปุ่มกดเรียกคุณพยาบาลฉุกเฉินค่ะ หรือว่าถ้ามีอะไรสามารถใช้โทรศัพท์เรียกคุณพยาบาลมีดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือโซฟาค่ะ เอาไว้รับรองญาติที่มาเยี่ยมคนไข้นะคะ กว้างขวางมาก นี้ประตูยังเป็น digital door lock ทุกห้องด้วย ตรงนี้นะคะหมอก็อยู่บริเวณอาบน้ำค่ะ มี rain shower ด้วย ซึ่งทางโรงพยาบาลของเรานะคะ มีห้องพัก วี ไอ พี ไว้รองรับคนไข้ได้ถึง สามสิบ คนเลยค่ะ และตรงนี้นะคะเราก็อยู่ที่บริเวณหน้าห้องผ่าตัดค่ะ คนไข้ทุกคนที่มาเข้ารับบริการศัลยกรรมนะคะ ก็จะมาเข้าห้องผ่าตัดที่บริเวณนี้ค่ะ ที่ตรงนี้นะคะก็เป็นมุมมหาชนค่ะ ถ่ายรูปสวยมากเลย เป็นบริเวณที่นั่งพักคอยตอนที่เราก่อนจะผ่าตัดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่หมอพาทัวร์โรงพยาบาลดิอาทของเราแล้ว น่ามาผ่าตัดมากๆเลยนะคะ แล้วมาเจอหมอนะคะ อยากเจอค่ะ